ฟังก่อนนะครับเออผมถาม คือสองหมู่เราเนี่ยที่เขาร่วมประชุมเนี่ยไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขอให้พี่น้องตระหนักบ้างมากสิบประชากรประมาณ สองร้อยกว่าครัวเรือนนะครับเราครัวเรือน เราไม่เอาสมาชิกทั้งหมดนะครับก็ขอให้กระตุ้นกันอสมมีกี่คนครับผมก็เกินก่อน พูดตัดโลกกับผมเบอร์เนี่ย ผมขอความร่วมมือด้วยนะครับเพราะว่าท่านเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับกินเงินเดือนของภาษีประชาชน ขอให้กระตุ้นกันเข้ามาร่วมกิจกรรมครับเพราะว่าท่านคือเป็นตัวแทนของชุมชนให้เกียรติแล้วเป็นตัวแทนของสาธารณสุขครั้งหน้าผมคงจะเห็นเยอะกว่านี้นะครับอย่าไปแบ่งแยกว่าเป็นฝ่ายเป็นฝ่ายผมไม่เอาแล้วครับ ถ้าถ้าใครไม่ให้ความร่วมมือก็ขอตระหนักตัวเองลาออกได้นะครับหาคนใหม่ อันนี้คือความร่วมมือกับชุมชนนะครับมันเป็นหน้าที่ของท่านโดยตรง ผมมองไปเห็นคุณเศรษฐ์กับ คุณยังก็ด้านนอซื้อเลยขอบคุณนะครับที่ท่านเป็นหนึ่งเดียวที่ให้ความร่วมมือไปเบิ่งหมู่หกมีผู้เดียวพอครับเออเอากระสวนสวนกันมาเนี่ยเด้อครับเด้อ เอออย่าไปโกงอยู่ทั้งนอกครับมันบ่แม่นถือเรื่องนี้ อันนี้นะแล้วครับเรื่องนี้นะครับผ่านไปให้ผมว่าเรื่องอื่นแล้วอยู่หรือเสียเอาแต่เงินสองร้อย สองร้อยพอผมมีหลายเรื่องได้ จังโมงครับ ผมผมสิได้ไปฟ้อบ่ายสองครับ เอาเรื่องเงินสองร้อยนะครับ ที่ผมคิดเรื่องนี้เนี่ยโดนนี่นะครับเป็นในแนวคิดของผม เพื่อให้โครงสร้างการเงินของชุมชนเขานี่มันมีหลักการแน่นแฟ้นและก็บ่ฟ้าบ่แพ้เงินพร่ำเพรื่อครับ คือปีหนึ่งแนวคิดของผมหกเดือนบ่แม่นเอาสองร้อยนะครับ แพ้เงินเดือนละร้อยครับ อัน คือเอาเสียว เดือนนี้กันยาตุลาเขาเริ่มเฮ็ดเนาะครับอันนี้ก็มอบคณะกรรมการ เขาแพ้มาได้แล้วเขาก็ไปเฮ็ดทะเบียนคุ้มไว้ครับเขาสิใส่ในกิจกรรมอย่างบุญศีลกินทานนี่เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการสองหมู่อนุมัติ แพ้แล้วให้ผู้นำทั้งสองแต่งตั้งคณะกรรมการหมู่ละคนก็ได้มาคุมเงินครับ คือเอาบุญบ้านตู้หวางอนุมัติไปบ้านสถาสองพันอนุมัติไปครับมีผู้เซ็นเบิกอนุมัติคือผู้นำครับมันก็สิเป็นหลักฐานครับเอาบ่ต้องแพ้แบบนี้ถ้าเอาแพ้ แบบว่าอันที่แพ้คู่มือบ่ได้คู่เพื่อนหรอกครับ เออคือเอาแพ้เทื่อเดียวได้เงินมานี่ครัวเรือนประมาณจากหลังคาครับสองหมู่ ได้สองหมื่นเนาะครับก็มาตั้งไว้สมมติว่าเอาใส่ไปในกิจกรรมสองสามเดือนอาจสิเบิดเอากับแพร่อีกอันนี้ก็บอกให้เป็นหน้าที่ผู้ซอยท่านสิแพร่ท่านหอกระจายข่าวท่านสิไปเก็บถ้าท่านไปเองนะท่านสิหู้ข้อมูลเพื่อนใดบ่ให้เขาก็บ่ว่าเพิ่นเพิ่นบ่พอครับเพื่อนหน้าเพิ่นอาจสิให้เขาบ่ได้บังคับก็ถือว่าเป็นมติครับตัวนี้ มันสิง่ายครับการบริหารจัดการเงินนะเอามาแผ่เดี๋ยวนี้ตามความเห็นน้อยเดือนละสองเทื่อลางเทือนก็บ่ให้ เทือนผมนี่ก็ละเทื่อก็บ่ได้ให้ครับผมบอกว่าจริง ถ้าเป็นมติแล้วนี่มันก็สิเป็นระเบียบทุกคนปฏิบัตินะครับสิทธินี่ท่านสิให้บ่ให้ก็ได้แต่หน้าที่เนี่ยมีมีมติท่านต้องให้ความร่วมมือ อันเรื่องเงินนะให้ผมบอกเท่านี้ก่อนนะครับเนาะพี่น้องสิทกแนวใดก็ได้ครับอันนี้คือการเสนอเนี่ยขอให้ว่าในที่ประชุมคือจบเอาบ่เอาผมก็ได้ว่าแต่ผมเปิดทางเลือกให้พี่น้องขอบคุณครับ
ครับก็ ให้ผู้เพื่อนเปิดประเด็นได้อธิบายนะครับข้อดีข้อเสียเนาะพี่น้องเห็นข้อดีข้อเสียเราก็ ผมก็จะได้ถามนะครับเพราะมันเป็นเสนอของในที่ประชุมแล้วนะครับ เอ่อมีไผ่บ่ครับเอาอีกจักคนหนึ่งหรือสองคนเสนออันนี้เพิ่นเสนอ
ดิฉันว่า ยามผู้ใหญ่บ้านหรือผู้ซอยเพิ่นประกาศมีงานบ้านนั้นบ้านนี้ ผู้มีจิตศรัทธาก็หลายหลายมาผู้ละร้อยผู้ละห้าสิบผู้ละสามบาทนะคะแต่ละงานนี่ใช้เงินเท่าใดจุดนี้ดิฉันอยากให้ท่านผู้ใหญ่บ้านทั้งสองนี่ ว่าคืองานบ้านตุ้มหวานบริจาครับบริจาคจากไทบ้านนี่สมมติว่าได้ สี่พัน เขาต้องไปซอยเขา สองพัน ในมือนั่นน่ะ ท่านคณะกรรมการท่านผู้ใหญ่หรือผู้ซอยทั้งหลายต้องลงบันทึกว่ารับเงินแล้ว สี่พัน ใส่จ่ายไปแล้ว สองพัน เหลือ สองพัน แต่ละงานนี่ มันมีข้อผิดพลาดอยู่ค่ะเพราะว่าดิฉันนี่ฟังอยู่ตลอดนะคะเพราะว่าแต่แต่ละเดือนแต่ละงานที่เพิ่นเก็บเงินนี่ได้หลายนะคะได้หลาย แล้วก็จักเพิ่นใส่หยังแน่เพิ่นบ่มาแฉว่า งานนี้ใส่เก็บเงินได้ ห้าพัน ใส่ไปแล้ว สามพัน เหลือ สองพัน นะคะ เหลือ สองพัน เด้ออยู่นำบัญชีผู้นั้นผู้นี้ถือ นี่ละข้อที่ ไทบ้านกับกังขานะคะอยากให้ชัดเจนเก็บเงินได้แต่ละงวดประกาศและ เวลาแล้วงานสมมติบ้านตุหวานแล้วงานแล้วก็อยากให้ท่านผู้ใหญ่หรือไผก็ได้ที่ถือเงินมาแฉว่าเงินยังคงเหลือนะเก็บได้บัญชีเท่านี้ถ้ามีงานหนาบ่พอขอ ขอ รับบริจาคจากไทบ้านอีกเพราะว่าไทบ้านเฮานี่บ่มีคน ที่บ่อยากเฮ็ดบุญหรอกค่ะมีแต่ผู้อยากเฮ็ดบุญมีแต่คนรวยๆมีแต่คนใจบุญสุนทานนะคะ ถ้าว่าเก็บปีละสองร้อยมันก็ มันก็โพดไปนะคะมันมันบ่แม่นโพดหรอกมันมันไม่บ่พอค่ะมันเป็นไปบ่ได้นะคะ ก็ดิฉันก็ว่าแค่นี้แหละค่ะขอให้กรรมการชัดเจนขึ้น แล้วงานขอให้มาบอกว่าเงินเหลือเท่านี้เก็บไว้นะคะ
โอเค
ปกติแล้วเราจะเปลี่ยนแปลงอะไรเราต้องเจอปัญหาก่อนเนาะแต่ว่านี่ ก็ดี อย่างที่บอกแหละผู้ใหญ่ใส่ใจเลยทุกวันเสาร์ผู้ใหญ่เรียกผู้ช่วยประชุมใครไม่มาทำโทษ นะครับ ก็เลยขออนุญาตแจ้งให้ฟังเนาะเมื่อกี้เขาก็ มีเงินเก่าอยู่เท่าไหร่พันยี่สิบบาท รับบริจาคมาเนี่ยวันนั้นเปิดห้องกระจายข่าวได้ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบห้า บาท เฉพาะนายอำเภอจะมาเนาะวันนั้นเขากับวิ่งงบกลาง รับบริจาคจากพ่อแม่พี่น้องได้ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบห้า บาท มาที่นี่ เงินในส่วนนี้ให้ผู้ช่วยบรรยายเป็นผู้รับผิดชอบในการจัดเก็บและก็บริหารจัดการเรื่องการเงินจับจ่ายนะครับ แล้วก็
ทั้งสอง แล้วก็พี่น้องที่มาประชุมวันนี้นะครับ สำหรับโครงการของ อาจารย์ วิริยะเสนอเมื่อกี้นี้ ผมได้เห็นนำครับเห็นดีด้วย แต่ว่าผมอยากเสนอ จังหน่อยนะครับคือเงินพวกนี้เป็นเงิน เงินความพอใจของคนที่อยากจะบริจาค ถ้าเราไปกำหนดขีดเส้นตายแบบนี้เป็นการบังคับเขาเกินไป ผมว่าเอ้าผู้ใดสองร้อยผู้เพิ่นบ่มีเด้ เขาเสียได้ไหน ถ้าเห็นแบบนี้เอาบังคับทุกคนเลยเนี่ยแม่นบ่ครับผู้ใดสองร้อย ผู้เรือละสองร้อยนี่ ถ้าผู้เพิ่นบ่มีเด้ว่าเพิ่นบ่ผู้เพิ่นบ่มีน่ะ เขาสิไปบังคับเพิ่นได้ไหน คือเงินเงินพวกนี้เป็นเงินความพอใจอยากทำบุญ อยากเฮ็ดบุญอยาก จิตศรัทธา อยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน นะ เพิ่นสิใส่หน่อยใส่หลายเรื่องของเพิ่น แต่แบบนี้เป็นการบังคับเพิ่นโพดผมมานะครับอันนี้เป็นความคิดของผมครับขอบคุณครับ
โอเค เอาละเนาะ เอาละเนาะเห็นทั้งทั้งสองด้านอันนี้เป็นความคิดแบบเสรีเด้อบ่กีดบ่กันนะครับ ที่นี่ผมจะให้พี่น้องนะครับ ให้เลือกนะครับเพราะว่าจะได้บันทึกแล้วก็ ปฏิบัติตามหลักอปริหานิยธรรมเจ็ดคือประชุมพร้อมกันเมื่อมีปัญหาเอามาถกกัน เมื่อถกกันแล้วได้ข้อสรุปเมื่อได้ข้อสรุปแล้วก็ยอมรับร่วมกันนะครับหลักอปริหานิยธรรมเจ็ดแล้วก็เอาใส่พร้อมกันเมื่อนี้ผมจะถามว่าแบบของ อาจารย์วิทยาผู้เสนอญัตติหรือว่าประเด็น หรือว่าแบบของ อาจารย์พงเทพนะครับที่เสนอว่าตามศรัทธาแบบเก่า แบบใดดีนะครับ ผมจะขอยกมือเลยครับเด้อของอาจารย์วิทยาเอิ้นว่าแบบที่หนึ่งของอาจารย์พงเทพเอิ้นว่าแบบที่สองนะครับอันใดหลายเขาเอานั่นเนาะ เนาะบ่ผิดบ่ถูกนะครับ เออแล้วก็ ผมมั่นใจว่ากรรมการเพิ่นเฮ็ดค่าใช้จ่ายไว้เบิดนะครับ ทุกอย่างอยู่แล้วนะครับผมมั่นใจมีระเบียบนะครับ พี่น้องยกได้ทีเดียว เอาครับเตรียมกล้องเตรียมกล้องถ่ายรูป อ่าผู้ใดเห็นว่านะครับ อ่า เห็นว่าแบบอาจารย์วิทยาในแบบที่หนึ่งคือเก็บ ครัวเรือนละสองร้อยต่อปีหกเดือนเก็บเทื่อหนึ่ง นะครับอ่าเห็นควรเอามาใส่ในการ แผ่เงินบ้านเฮานำบุญนำทาน ให้ท่านได้ยกมือยกมือครับยกได้ครั้งเดียวเด้อ เอาบันทึกนะครับ อ่า ครัวเรือนละสองร้อยนะครับยกมือครับ อ่า โอเคนับได้นับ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 ยกค้างไว้ครับ เอามือลง ใจอยากยกน้ำเล่าเดี๋ยว ยกที่ยกไข่อยู่ด้วยมันเสมอกันนะ อ้าว พี่น้อง ไม่ยังไงมันเห็นบ่ได้เห็นเห็นน้อยก็ได้ครับ เพราะมันแนวที่มาเล่นเห็นน้อยแพ้เรายกไม่ก็ได้ ซึ่งบ่ท่านหูว่าแพ้ชนะ บ่ได้บ่ได้บ่ได้ครับ พี่น้องผู้ใดเห็นว่านะครับการแพ้เงินที่เป็นแบบอาจารย์พงเทพเบ้าคือ จากกำลังศรัทธาเจ้าของตัวเองจักเทือกับยาวมันว่าจะศรัทธาห้าบาทสิบบาท ยกมือครับ โอเคนะครับ ก็เป็นอันว่าตามนี้อาจารย์วิทยาเนาะ ไปแบบเก่าเพียงแต่ว่าให้ระบบ บัญชีนะครับ มาแถลงนะครับให้ฟังอ้าว อ้าวต่อไปต่อไปพี่น้องครับ
บอกว่าพอเลยแล้วสัตว์ มันต้องเอาเพื่อนเดี๋ยวมาเลยมีโอกาสว่าพี่น้องเพื่อเพื่อบ้านเพื่อเมืองเดี๋ยวผมว่าผมไม่ได้ว่าเพื่อตัวเองนะ อันนี้นะบัดนี้เรื่องเรื่องเรื่องวาระการประชุมเด้อผมอยากฝากให้ผู้นำทั้งสองหมู่อันนี้นะผมอยากให้เห็นเป็นบรรทัดฐานและเป็นรูปแบบหนึ่งมันสิจะเก็บข้อมูลไว้ถูกต้องผมอยากให้ท่านวรพงษ์ท่านเมธท่านเก่งไอทีครับเวลาท่านได้ข้อสรุปจากอำเภอมานะผมอยากให้สรุปสรุปแล้วมาปิ้นเอกสารแจกเด้อครับเด้อมันสิถึงท่านสิเก็บง่ายเวลารับรองวาระการประชุมท่านก็สิเห็นโลดเก็บเข้าแฟบไว้ครั้งที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับมันก็สิเป็นระบบของมัน ท่านลงทุนนะ เดือนหนึ่งนะว่าพันบาทพอหอดเอกสารลิ้นหนึ่ง ผู้ใหญ่ผู้สองร้อยผู้ซอยผู้ละร้อยสองหมู่ได้พันหนึ่งครับซื้อกาแฟให้พี่น้องกินอีกก็ได้ครับ ลงทุนน่ะสองร้อยซื้อใจไทยบ้านเอาความโปร่งใสความถูกต้องแจกโลดครับแจกแจกเอกสารให้ทุกคนอ่าน ผู้นำก็ต้องว่าคู่ขอให้เขาอ่านเองเขาติดประเด็นใดให้เขาท่วงมันซ่าเวลาครับการประชุมแบบมันเยินเยอะ ผมนะบ่มีเวลาพอกับอยากฟังเรื่องนี้เพราะว่าผมต้องไปฟ้องครับผมว่าเท่านี้เด้อเรื่องนี้เด้อเอาให้คิดเอาเด้อผู้นำเด้อ
ขอบคุณขอบคุณครับเดี๋ยวมันก็มีข้อดีข้อเสียแหละยาวมันนะครับเพราะว่า
ดีครับดีโพดเรื่อง
หลายๆเรื่องนี่มันบ่แม่นว่าแจกเอกสารกับเมื่อเขาอยากมาพูดคุยกัน วัตถุประสงค์ผู้ใหญ่คือถ่ายทอดแล้วก็ two way communication เข้าใจว่าใดๆแล้วก็